ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหลานเนสในรายการได้อย่างเสียอย่างทางช่องใจอารี่และร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากโชว์รูมโตโยต้าโชคดีอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ ให้มาทำการถ่ายพรีวิวโตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ เลเจนเดอร์ ขอบคุณครับ เออเออดึงดึงดึงจนรำคาญเหมือนน้องคนนั้นพูดจริงๆ กล้องหลังตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะโดยกดตรงนี้ แต่ว่าก็คือคนเป็นง่อยก็ขับได้ล่าสุด <laughs> นะ อันนี้มีแบบเปิดฝาท้ายอัตโนไหมครับ ทำไงอ่ะ <laughs> อ่า วงการมายานะ <laughs> ถึงแล้วครับผมก็ตามธรรมเนียมนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าไฟหน้าเนี่ยก็เป็นเหมือนตาของคนอ่าจะทำอะไรเราก็จะสบตาก่อนอะไรเงี้ยนะฮะไฟหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยน แอล อี ดี Light Guiding อ่ะมันจะกลายมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆเป็นชั้นๆแบบนี้นะฮะซึ่งเข้าใจว่าน่าจะกลายเป็นแบบ signature เป็นสัญลักษณ์ของ Toyota ไปแล้วในยุคนี้นะครับถัดลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะฮะส่วนไฟเลี้ยว <laughs> ซึ่งหมายรวมถึงไฟฉุกเฉินด้วยเนี่ยนะครับอาจจะแปลกใจใช่ไหมทำไมมันไม่ได้อยู่ในนี้ใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้ครับนี่เป็นแบบเขาเรียกว่า sequential ก็คือมันจะแบบวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยนะครับกระจังหน้าออกแบบใหม่หมดเลยนะครับถ้าเป็นแบบรถค่ายยุโรปอะไรเงี้ยเขาจะใช้คำว่า facelift ของเราก็จะเป็นแบบ big model change อะไรเงี้ยจะมีกล้องมองภาพด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นหนึ่งในสี่กล้องที่จะดึงภาพทั้งหมดเนี่ยไปรวมกันให้กลายเป็นภาพจากกล้องมองรอบคันซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในด้านในอีกทีหนึ่งส่วนด้านข้างนะครับก็ตามเทรนด์ตามแนวโน้มของการออกแบบดีไซน์รถสมัยใหม่นะครับคงไม่มีรถรุ่นไหนเอาไฟเลี้ยวมาไว้ตรงนี้อีกแล้วนะฮะเขาก็จะรวมเข้าไปอยู่ในกระจกมองข้างเลยนะครับ ซึ่งยังเป็นแบบธรรมดานะไม่ได้เป็น sequential เหมือนกับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับอ่าแล้วก็จะมีกล้องตัวที่สองในสี่ตัวนะครับที่จะดึงภาพไปรวมกันนะครับให้เราสามารถกะระยะในการขับที่ความเร็วต่ำรวมทั้งการถอยจอดอะไรต่างๆให้ได้แม่นยำขึ้นปลอดภัยขึ้นต่างๆนะครับล้อแม็กก็จะเป็นขนาดยี่สิบนิ้วใช่มาพร้อมกับยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ Dunlop Grantec พี ที สาม ประมาณนี้อ้อลืมบอกแต่ว่าหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นแบบ generation ที่สามแล้วนะฮะสำหรับ Fortuner เนาะเออเขาเรียกว่า ppv นะครับก็คือเป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบว่าตกแต่งปรับปรุงพัฒนาต่อยอดมาจากรถกระบะอะไรเงี้ยนะมาพร้อมกับกุญแจ keyless หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ซึ่งมันจะทำงานร่วมกับมือจับประตูนะครับ โดยที่คันนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นคันใหญ่แล้ว ไม่ใช่แบบว่า entry level เหมือนกับ Toyota Yaris อะไรเงี้ย อันนั้นจะมีแค่ประตูฝั่งคนขับนะครับ แต่ว่าอันนี้มีคู่เลยทั้งซ้ายขวานะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูแล้วกัน แต่มันมีจริงๆ <laughs> ไม่โกหกนะ แต่ว่าเขาจะมีการแบบปรับปรุง คือเดิมเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์แบบสอดมือเข้าไปแล้วค่อยเปิดใช่ไหม อันนี้คือกดปุ่ม จะล็อกหรือ unlock ก็คือกดปุ่มอย่างเดียวนะ ซึ่งส่วนตัวเราชอบนะ เพราะว่าหลายคนคงติดนิสัยที่แบบว่าล็อกรถแล้วต้องเช็คว่าเอ้ยมันล็อกจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเซ็นเซอร์ด้านในอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็น unlock แต่จริงๆมันก็จะมีหน่วงเวลาอยู่นิดนึงนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบสแตนเลสนะครับ ไล่ลากยาวตั้งแต่กระจกมองข้างนะ ยาวไปสุดข้างหลังเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะสงสัยว่า เอ้ยทำไมมันมีแค่ข้างล่างใช่ไหม เพราะว่าข้างบนเนี่ยหลายคนก็จะไปติดแบบ weather guard อะไรเงี้ยนะครับไอไอตัวกันสาดนะ ถ้าติดกันสาดก็จะได้ไม่เสียดายความแบบเป็นโครเมียมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียก scuff plate เนาะ ใช่ เป็นบันไดชายข้าง ใช่นะครับ ก็จะมีให้ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะครับ สามารถแบบขึ้นเหยียบอย่างนี้ได้จริงๆ ขย่มได้ <laughs> เวลาใช้ก็แบบอย่างนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็จะทำให้การขึ้นลงรถเนี่ย ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ มาที่ไฟท้ายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ ที่ใหญ่นะครับ อ่า ที่ใหญ่หลวงใหญ่โตนะฮะ ก็เป็น sequential เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า คือถ้าดูใกล้ๆมันเหมือนไม่ไม่เห็นว่ามันวิ่งอ่ะ ต้องแบบมองไกลๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ เออ วิ่งออกแบบนี้ เหมือนกับ ซี เอช อาร์ นะครับ เสาอากาศด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามนะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะ <laughs> สามารถดูดสัญญาณวิทยุได้จริงอะไรเงี้ยนะ พร้อมกับสปอยเลอร์อันใหญ่โตมโหระทึกมากใหญ่มากจริงนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะ ซึ่งเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยเนาะ เพราะว่าบางทีไฟท้ายอย่างเดียวเนี่ย มันก็ ดูไม่ค่อยสะดุดตา ไม่ค่อยแตกต่างจากการเปิดไฟท้ายสักเท่าไหร่เนาะ จะต้องมีตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ อืม แล้วก็อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง นี่ มันไม่ได้สุดแค่นั้นนะครับ ไอ้โครเมียมด้านข้างนะครับ มันอ้อมมาด้านหลังโอบรัดมาด้านหลังอีกนะฮะ เออ ก็จะเป็นตัวที่แบบว่านำสายตาให้เรารู้สึกว่ารถคันนี้จากเดิมที่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ใหญ่ขึ้นไปอีกเงี้ยนะครับ เออ เป็นพี่ใหญ่ของวงการ <laughs> แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบว่าตัวหนังสือ เขาเรียกว่าแบตนะครับ เอ่อ คำว่า Fortuner แต่ว่ารอบนี้จะไม่ได้มาพร้อมกับโครเมียมนะ เพราะหลายคนก็มองว่า เอ้ย โครเมียมเยอะๆ มันหรูเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเราน่าจะเป็นสายลุยนะครับ เออ ก็จะเป็นแบบสีดำๆเงาๆนะฮะ หรือว่า piano black นั่นเองนะครับ อ่า ข้างล่างก็แน่นอนนะครับ จะมีกล้องด้วยนะ bumper ด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนี่ โดดเด่นสะดุดตาอยู่ตรงนี้นะฮะ ไฟตัดหมอกก็มีคู่ ไฟถอยก็มีคู่ อ่า เพราะว่าเราคันใหญ่นะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านนอก ห้อยท้ายอยู่แบบนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ plan จะเอาไปติดแก๊ส ซึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนติดแก๊สกันแล้วนะ ร้านติดแก๊สก็ค่อยๆทยอยปิดตัวลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราเองก็เคยมีประสบการณ์เอารถไปติดแก๊ส แอล พี จี แล้วพบว่ามันแบบเอ้ยมันเสื่อมเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่คุ้มนะ ก็ขับน้ำมันกันไป <laughs> น้ำมันแนวโน้มก็น่าจะเริ่มถูกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีไฮบริดเนาะที่จะมาแทนที่รถแบบเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ยุคของรถไฟฟ้านะฮะในลำดับต่อไป คันนี้นะครับมาพร้อมกับ Auto Lift Tailgate อะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนี้นะ พร้อมกับเซ็นเซอร์เตะเปิดนะครับจากด้านหลังเนาะคือที่รีโมทก็มีปุ่มเปิดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวกดให้ดู กดค้างนะครับอ่าพอกดค้างปุ๊บก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้ตอนปิดนะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้จากตรงนี้นะฮะอ่ากดค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับ ว่าน้องมีแบบเซ็นเซอร์เรื่องความปลอดภัยต่างๆ หรือเปล่ามีหยุดด้วยนะฮะอ่าหรือถ้าไม่อยากกดตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ก็ได้อ่าแต่ว่าถ้าถ้าปิดลงมาครึ่งกลางๆเนี่ยแล้วไปกดมันจะกลายเป็นเปิดนะครับอ่าอ่านี่ก็ได้ หรือจะเตะเพื่อปิดก็ได้ใช่ไหมครับอ่ารู้สึกว่าเราจะให้ความสำคัญกับ Auto Lift Tailgate มาก <laughs> เป็นอะไรมากไหมอ่าวงการมายานะ <laughs> อ่าแล้ววันนี้ตอนปิดนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการดึงลงมา หรือว่าการกดปุ่ม หรือว่าการเตะอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเตะ จริงๆ มือก็จะว่างแล้วนะ เพราะว่ายกของมาใส่ปุ๊บมือว่างก็กด อืม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปทดสอบทดลองขับกันเล็กน้อยนะฮะ ก่อนอื่นขอสตาร์ทก่อนนะครับ <laughs> เหนือสิ่งอื่นใดเพราะว่าร้อน ก็เป็น push start แน่นอนนะครับเอ้ย พวงมาลัยมันมีการแบบดุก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 ด้วยอ่ะ อ่ะ แต่ว่าไม่ใช่สาระสำคัญอะไร <laughs> โอเค สิ่งที่ส่วนตัวเน้นรู้สึกสะดุดตานะครับ ก็คือ paddle shift นะ ที่เคยเห็นเนี่ยก็คือรถแบบแฮชแบ็กคันเล็กๆ อะไรเงี้ยที่เขาจะมีกันเนาะ แต่ว่าตัวนี้มี ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราได้นั่งรถคันนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่า long trip อ่ะ มันเป็นการเดินทางที่ยาวมากนะฮะ ก็คือจากจังหวัดนครปฐมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วคันนี้รถที่ใช้เดินทางก็คือเป็น Fortuner แต่ว่าเป็น ที อาร์ ดี ตัวเก่านะครับ ซึ่งเราก็ถามว่าเอ้ยมี paddle shift ด้วยเหรออะไรเงี้ย ประโยชน์ของมันคืออะไร ก็คือเอาไว้ใช้ เป็น Engine Brake นะครับ ก็คือเอาไว้ช่วยชะลอความเร็วเนาะ เวลาที่แบบว่าต้องการเบรกฉุกเฉินอะไรเงี้ย คือเบรกเท้ามันเอาไม่อยู่แน่ๆอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ ตามธรรมเนียมครับผมดูขอบขอบด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างประตูเนี่ยก็คือเป็นกระจกออโต้สี่บาน ตรงนี้เป็น tweeter นะครับลำโพงตัวที่โอ้มีลำลำโพง เจ บี แอล เก้า ตัวครับผม โอ้ไม่ต้องเสียเงินทำเครื่องเสียงอีกแล้วนะ ถ้าซื้อรถคันนี้ไปนะ ก็คือว่าโฉมก่อนโฉมก่อนเนี่ยยังไม่มี Adaptive
ครับ ยังไม่มีนะครับ
เอ่อโตโยต้าจะเรียกว่า Dynamic Cruise Control
ครับ ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าตัวนี้ Legender นะครับ มีมาแล้วนะฮะ สังเกตนะมันถ้าแบบว่ามี Dynamic Cruise Control นะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีปุ่มแบบเซตระยะห่างจากรถคันหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าปุ่มอื่นๆมันก็ไม่มีเลยนะ ปุ่ม Cruise Control ที่เรา คุ้นชินกันนะ
Cruise Control จะอยู่ตัวนี้ครับ
อ๋อ เป็นก้านอ๋อ
เป็นการ
โอเค <laughs> ปล่อยไกล
แถมแถมนิดนึงครับ
<laughs> ไกล
ตัวนี้มีดึงดึงกลับเปลี่ยนเลนอัตโนมัติด้วย
อ่าฮะ อ๋ออ่าก็เหมือน
ดึงเอง
cross
ใช่ครับมันคอ
ใช่ไหมแต่พี่แอบไม่รู้สึกอะว่ามันดึง
ตัวนี้ดึงเลยครับ
เหรออืม
ครับ ตัวนี้ดึงให้ดูเลย
โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราได้ test กันนะครับ
ตัว Cross เนี่ย รู้สึกว่าต้องเปิดระบบก่อนครับ
เปิดแล้วอ่ะก็ไม่ดึง ดึงเบาอ่ะ
นี่ใช่ไหม ดึงเบาใช่ไหม
เบาจนไม่รู้สึกอ่ะ
อันนี้ดึงเลยครับดึงจนรำคาญ
อ้าวเหรอ เหรอเออเออโอเคครับผม ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เข้าใกล้คำว่า Autopilot มากยิ่งขึ้นนะ เนื่องจากว่าความเร็วเนี่ยไม่ต้องควบคุมแล้วใช่ไหมก็คือมันแปรผันตรงกับคันหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คันหน้าชะลอความเร็วมันก็ชะลอตาม
ใช่
รวมทั้งเบรกด้วยมันก็เบรกตามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าหลาย ๆ คันเนี่ยก็จะแบบไม่สุดอ่ะ ก็คือมีเตือนออกนอกเลนเนาะ แอล ดี เอ แต่ว่าไม่มีพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้มีนะครับดังนั้นเนี่ย
มีครับดึง
ก็คือคนเป็นง่อยก็ขับได้ล่าสุด <laughs> Airbag นะครับที่เสา A ด้วยนะครับ เสารวมทั้งเสา B ไม่มี Curtain Airbag นะครับ มันก็จะแบบว่าพองออกมาตรงนี้นะอืมพวงมาลัยเราว่ามันเหมือนเล็กอะ่ะ คือถ้าเทียบกับตัวรถนะ ซึ่งส่วนตัวชอบนะครับ เราไม่ชอบพวงมาลัยอันใหญ่ๆ รู้สึกว่ามันบ่งบอกถึงความเป็น manual นะ <laughs> รู้สึกว่าแบบต้องสาวกันแบบชิบหายวายป่วงอย่างเงี้ยนะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อมกับ piano black ตรงนี้นะ เออมันไม่ใช่ piano black มันมีความแบบลายไม้เหลือบๆ นิดๆ เบาๆ นะฮะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มี auto high beam เบรกมือรถระดับนี้ก็คงไม่นิยมใส่เบรกมือไฟฟ้ามั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ไม่ได้ไปอัปเดตรถ พี พี วี ค่ายอื่นๆ คือคือทุกค่ายอะไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ เออ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบว่าต้นทุนสูงเนาะ แล้วแต่ละค่ายคือเขาก็ไม่ได้ออกมาถี่อะไรเงี้ย เออ เราก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงขนาด แปด นิ้วนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบกับ Air Auto ไม่แยกซ้ายขวานะครับ ซึ่ง เราก็ยังยืนยันคำเดิมแม้ว่าน้องจะเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใหญ่สุดละในตลาดนะ แต่ว่าส่วนตัวก็มองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะ คือตราบใดที่ห้องนอนของเราอ่ะยังไม่ได้แยกซ้ายขวา <laughs> รถก็ไม่จำเป็นต้องแยก เออ แยกทำไมนะฮะ เออ มันอยู่กันแค่เนี้ย คืออุณหภูมิข้างนี้ยี่สิบห้าข้างนี้ยี่สิบสี่ถามจริงๆ รู้สึกต่างกันไหม ไม่ต่างนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดลงมานะครับ จะเป็นแบบพลังฉี เออ ชาร์จ wireless นะ เดี๋ยวเราจะล็อกให้ดูแน่เห็นไหมเห็นไหมมันชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่ เป็นที่เก็บของแบบกดแล้วเปิดอย่างนี้ อ่าใส่วางแก้วเกียร์อัตโนมัติแบบ gate type คันนี้เป็น two wheel drive นะครับ คันเกียร์ก็เลยจะเป็นแบบเออเหมือนรถธรรมดา เหมือนรถซีดานทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม driving mode นะครับ คือมันมันไม่ใช่แบบว่ามีปุ่มเดียวเป็น drive mode แล้วก็กดวนๆไปนะ ก็คือคุณจะเป็นอะไรกดเลยโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องกดแบบเป็นโรตารี่วนๆอย่างเงี้ยนะเอออยาก eco ก็ eco normal ก็ normal sport ก็กด sport เลยนะครับ แล้วก็ ที อาร์ ซี อยู่ตรงนี้ มีปุ่มว่างๆ blank ๆ อีกนะครับ ก็สำหรับท่านที่แบบว่าอยากจะไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติม เราลงไปแล้วใช่ไหม เราก็ย้อนขึ้นมาครับคราวนี้ <laughs> กระจกมองหลังอัตโนมัติเด้นะ แล้วก็จะมีโมดูลอะไรอยู่ตรงนี้ต่างๆนะครับ เนื่องจากว่ามี Dynamic Cruise Control ที่เก็บแว่นตานะครับ พร้อมกับไฟเก๋งขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะ เป็นน่าจะเป็น แอล อี ดี อ่าสีขาวๆ ฟ้าๆ ต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็ที่บังแดดมีไฟนะครับ ทั้งสองคนเลยนะ อืม นี่พูดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หลายคนถ้ารู้สึกว่า เอ้ย เรายังไม่ได้ปิดอันเนี้ย เดี๋ยวไฟมันจะติดตลอดไปหรือเปล่า ค่อยๆดูนะครับ ลองดูนะ ถ้าเราไม่ปิดอันนี้ก่อนนะ ไฟมันจะปิดหรือเปล่า มันปิดนะครับ เออ ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย แบบลืมอะไรเงี้ย ทำงานอยู่ชั้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเงี้ย ต้องแบบลงมาเพื่อปิดอันเนี้ย <laughs> ให้ไฟอันนี้มันปิดไม่ต้องนะ มันปิด มันปิดได้อยู่ มันปิดของมันอยู่ มันมีสวิตช์สองตัวนะครับ ด้านหน้า
Cool box ครับ
อ่า cool box ไม่ใช่เก๊ะธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เออ สามารถเก็บแบบเครื่องดื่มเย็นได้ประมาณ ห้าร้อย กระป๋องนะฮะ <laughs> นี่ หยอกหยอกแล้วก็เป็นเก๊ะเก็บของด้านล่างตรงนี้ ซึ่งสามารถล็อกได้ด้วยนะครับ อืม สามารถใช้น่าจะเป็นกุญแจรถนะเนาะในการล็อกนะ แต่ว่าการเอากุญแจออกมาก็จะแบบลำบากนิดนึง มี step ขั้นตอนต่างๆ เนื่องจากว่าเป็น keyless ใช่ไหม
ครับ
คือเราไม่ได้ใช้กุญแจกันแบบในชีวิตประจำวันอะไรอยู่แล้วนะฮะ คอนโซลกลางนะครับ ก็เป็นที่เก็บของที่ใหญ่โตนะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราแบบได้ใช้เวลากับน้องหลายชั่วโมงในตอนสองของรถดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ลืมที่จะพูดนะครับ เพราะว่าน้องมีปลั๊กเนี่ยเรามั่นใจโดยที่แบบไม่ต้องดูก่อน <laughs> มีปลั๊กไฟบ้านอ่ะเออปลั๊กจ่ายไฟบ้านเลยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันสักเล็กน้อยนะ แต่ว่าขอออกตัวอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นรอบที่ แปด ล้านว่าเราไม่ใช่คนขับรถเร็วเนาะ เออ แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์อะไรมากมายนะฮะ เออ อาศัยเรื่องออปชันนี่แหละ เทคโนโลยีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ไปกันเลยนะ ถอยปุ๊บ เราก็จะพบกับอะไรครับ ใช่ กล้องมองรอบคันต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะ default เนี่ย ค่าเริ่มต้นเนี่ย มันจะให้มา สอง หน้าจอนะครับ ก็คือหน้าจอที่มองจาก bird eye เอ่อ มองจากแบบข้างบนอ่ะ อืม แล้วก็เป็นมุมจากกล้องหลังตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะ อ่า โดยกดตรงนี้ พร้อมเซ็นเซอร์เนาะ
ครับ
ใช่นะครับ นะที่เรือนไมล์เนี่ยก็จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นเข็มวัดรอบ ฝั่งขวาก็จะเป็นเข็มวัดความเร็ว เป็นเข็มแบบจริงๆนะ เป็น actual เข็ม <laughs> ส่วนตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอนะครับ บอกนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ บอกไอ้นี่ด้วยนะ ตอนนี้ล้อมันบิดไปที่เท่าไหร่ประมาณไหนอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคไป สิ่งที่เราอยากเทสมากก็คือพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะว่าระบบ แอล ดี เอ มันเปิดอยู่หรือเปล่า โอ้ยมันรู้สึกว่าเหมือนคนขับสิบล้ออ่ะ คือไม่กลัวใครอ่ะ <laughs> กลัวแต่สิบล้อตอนเนี้ย <laughs> นะ ขับรถใหญ่ๆสูงๆเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะ อืม หลายคนก็เลือกที่จะซื้อรถแบบนี้นะฮะ ซึ่งราคาค่าตัวรุ่นท็อปเนี่ย ซื้อ เอ่อ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ได้เลยนะ <laughs> แต่ว่าขนาดมันก็ต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นที่ปั๊มปตท.จระแมที่ในเมือง <laughs> จริงๆ อยาก test เครื่องเสียงให้ดู แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของไมค์อะไรต่างๆนะครับ หนึ่งเนาะ สองก็คือมันติดลิขสิทธิ์นะ ก็เลยไม่ต้อง test หรอก ก็เอาเป็นว่าคุณภาพ เจ บี แอล นะ อืม น่าจะดีหรอก ตั้งเก้าตัว ตอนแรกเราก็แบบสำรวจรถที่เรานั่งไปนครใช่ปะ นครราชสีมา ยอก นครศรีธรรมราช เราก็เห็นว่า เอ้ย มีลำโพง มีซับวูฟเฟอร์ที่ประตูที่ห้า ก็นึกว่าเขาไปทำเครื่องเสียงมานะครับ ปรากฏว่ามีจากโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่
อืม ครับ ตั้งแต่โฉมที่แล้วเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางเนี่ยก็สามารถที่จะกดข้อมูลดูนั่นนี่ได้อย่างเงี้ยนะครับ อืม จะดูความเร็วก็ได้ คือแบบอยากดูแบบแม่นยำอ่ะ เออ เป็นแบบหลักหน่วยนะฮะ เออ ก็สามารถที่จะกดดูได้ ไม่อยากดูเข็มอะไรเงี้ย
ตรงตรงไปเลยก็ได้นะ
เรา แอล ดี เอ นะครับ
ต้องต้องประคองนิดนึงเพราะว่า ความเร็วมันมี เห็นไหม
อ่า
อ่ามันมันรู้สึกนะครับ
นะฮะ น่าจะเห็นนะในกล้องนะครับ
อ่า
คือเมื่อกี้เราไม่ได้จับพวงมาลัยเลยเนาะ แล้วรถมันก็แถแถแถไปที่เส้นประสีขาวนะครับ แล้วคราวนี้มันก็แบบดึงกลับนะ แต่มันเมื่อกี้มันไม่มีเสียงเนาะ
ครับ มันดึงเอง
อืม
บางทีมันดึงคามือเลย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราบังคับให้มันปล่อยเกินไปปุ๊บมันก็จะปล่อยเลย
อืม
ครับ
อืม อืม โอเค นะ ก็มีแค่นี้แหละที่อยากเทสนะ <laughs> หมายถึงว่าระบบอัตโนมัตินะ เพราะว่าเตือนกันชนและช่วยเบรกเนี่ย เรา เราไม่กล้าเทสเอาจริงๆนะครับ <laughs> คือถ้ามากับทีมอ่ะ ถ้ามาเป็นแบบว่าคาราวานอะไรเงี้ย เออ มีแต่ทีมคน test อ่ะ เราจะทำนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวคันหน้าเขาตกใจนะ ไปจีจีเขาอะไรเงี้ย อ๋อ ระบบ แอล ดี เอ และดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติเนี่ย มันจะยกเลิกอัตโนมัติชั่วคราวนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะ
ครับ
เพราะว่ามันถือว่าเราอะตั้งใจเลี้ยวนะครับ มัน มันเป็นการเลี้ยวจากความตั้งใจอะไรเงี้ยนะ อ่า เนื่องจากว่าเป็นรถที่แบบ อืมอืม เออ เออ ดึง ดึง <laughs> ดึงจนรำคาญเหมือนน้องคนนั้นพูดจริงๆ
ดึงจนรำคาญครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะรำคาญ
<laughs> อืม มันน่าจะสิ้นเปลืองอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอยู่เนาะ แบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยเนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแบบสลาล่อมเบาๆนะฮะ อ่ะ ก็เข้าใจได้ธรรมดา เพราะว่ามันสูงนะครับ อืม มันก็เกิดขึ้นได้การแบบหัวสั่นหัวคลอนอะไรเงี้ยนะ ยูเทิร์นอยู่ไหนเนาะ อ๋อ ข้างหน้า จริงๆเราอยากทำศูนย์ถึงร้อยนะฮะ เพราะว่าเราทำใน Cross กับ Yaris แล้วเรา เราติดใจ <laughs> แต่ว่ามันก็อันตรายอยู่ ตีวงไกลมากเหมือนขับสิบล้อ เหมือนบ้านมีสิบล้อ อ่ะ เดี๋ยวเราจะศูนย์ถึงร้อยนะครับ เราขออนุญาตเริ่มที่ยี่สิบนะครับ ไปนะ ไป ถึงแล้ว <laughs> ปล่อย <laughs> เดี๋ยวเราไปทำกราฟิกให้ดูนะครับ ว่ามันกี่วินาทีนะ เออ แต่เร็วอยู่ ไม่แน่ใจว่าเร็วกว่า Cross หรือเปล่านะครับ เร็วดิ เพราะว่ามัน สองจุดแปด เนาะ
ครับ
เอ่อ Cross มัน หนึ่งจุดแปด นะครับ แม้ว่าจะมีกำลังเสริมจากมอเตอร์ไฟฟ้าก็ ก็ หนึ่งจุดแปด อยู่ดีนั่นแหละ อืม หมายถึงว่าเครื่องยนต์นะนะ คือแบบว่าถ้าเราไม่รู้ว่ารถคันนี้มีระบบ แอล ดี เอ นะ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนชนอะ
มันเบรกไปด้วยนะ
ใช่ครับ อัตราสิ้นเปลืองก่อนละกันนะครับ แต่ว่าขับรถขนาดนี้ไม่ต้องมา worry เรื่องสิ้นเปลืองแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าขนาดนี้จากหน้าจอนะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือแบบเฉลี่ยทั้งทริปนะ ไม่ใช่แบบ real time มันกดแบบ real time ได้ไหม ดูแบบ real time ได้ไหม เออ แต่ก็ยังมีแบบว่าหน้าจอ Eco มาให้นะ ที่จับโหนมีทุกที่นั่งนะครับ ลืมบอกเมื่อตะกี้ ไม่เว้นกระทั่งคนขับ <laughs> โหนไปด้วยครับไปด้วย โหนตอนขึ้นนะนะ เอ้ยแต่โหนตอนขึ้นมันอันนี้ เนี่ยเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ ตอนเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ กล้องมองรอบคันมันจะติดขึ้นมานะครับ ที่ความเร็วต่ำด้วยนะ หรือหยุดนิ่ง โอเค ตอนนี้เราย้ายมาเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ซึ่งดีแล้วที่ย้ายมา เพราะว่าเราเกือบลืม นี่มันมีปุ่มควบคุมแอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะมี หน้าจอเล็กๆให้ดูเนาะ แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมพัดลมนะฮะ หรือว่าจะเลือกเป็น auto ก็ได้นะ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่นั่งคนขับนะครับ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะมานั่งข้างหลังนะครับ ว่าเออแบบ headroom legroom อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมันก็ต้องเยอะแหละ <laughs> เพราะว่ารถมันใหญ่นะฮะ เออ แล้วก็เราก็จะปีนไปนั่งด้านหลังครับผม ตามสไตล์ มันเป็น one touch นะครับสำหรับการเปิดนะ ที่เปิดมันอยู่ตรงตรงลายๆเนี่ยนะ ตอนเอาลงมานะครับ มันจะมีป้ายเตือนว่าให้ระวังอย่าเอา เท้าไปวางทับเขี้ยวตรงนี้ เบาะหลังยังไม่กางว่าอยู่ทำไมมันสูงจัง <laughs> เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ เออพับได้แบบนี้เลย เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่าพื้นที่เก็บของจากเดิมที่เยอะนะครับ เรามองว่าเยอะนะ มันก็จะน้อยลงไปนิดนึงนะครับ ถ้าเราแบบเอนสุดแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู leg room นะครับ พื้นที่วางขา ของตอนที่สามนะ อันนี้คืออยู่ในระดับเริ่มต้นนะ คือเขายังไม่ได้เอนมานะครับ ลองเอนนะ ตัวเอน ไม่ใช่ อันนี้คือ แถวสองเอนมาสุดนะครับ ซึ่งแน่นอนมันติดอยู่แล้ว ก็ไปตกลงกันให้ดีแล้วกัน ความ detail นะครับ ก็คือตรงเนี้ย มันจะมี คำว่า Fortuner นะครับ คล้ายๆกับ Cross นะครับ Cross เนี่ยก็จะมีคำว่า Cross แบบรอบคันไปหมดนะ เขาพยายามแบบ branding นะ เข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารคนตรงกลางอ่ะ อืมซึ่งมันมันมีแถวเดียวที่มีตรงกลางนะครับ ก็คือแถวที่สองแถวกลางนะ เออ มันจะถูกเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถดึงลงมา จะมีสอง pin นะ pin หนึ่งก็ปักเข้าไปที่อันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็ใส่คาดตัวไปตามปกตินะครับ ก็สามารถที่จะเก็บได้ตรงนี้ เก็บแบบนี้ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็มี belt อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง สำหรับใครที่กำลังดูดู Fortuner อยู่นะครับ ก็อย่าลืมพิจารณากันนะครับ ว่าสนนราคาค่าตัวกลมๆ รุ่นท็อปอยู่ที่ล้านเก้าเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ พี พี วี ก็มีหลายค่ายนะครับ อย่างเจ้าตลาดรถกระบะนะครับเขาก็เอารถกระบะของเขาไปพัฒนาเป็น พี พี วี อย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ แล้วคือแบบทำราคาออกมาได้ดีมากอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องแบบทำการบ้านหนักกันนิดนึงเนาะสำหรับผู้บริโภคที่โชคดีอย่างเรานะครับ เพราะว่ามีตัวเลือกให้เลือกเยอะจนปวดหัว <laughs> ที่ชาร์จแถวสามไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องซื้อสายยาวสักสิบเมตรอะ <laughs> อย่าลากมาจากตรงนั้น อ่าสำหรับผู้โดยสารตอนที่สามนะครับ ถ้าจะออกนะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ one touch นะ โยกคันโยกเดียวกับที่คนนั่งแถวสองเขาเขาใช้ปรับเอนนะนะฮะ เออโยกปุ๊บ โยกมาสุดๆ มันก็จะเปิดขึ้นไป ตึง <laughs> โอเคนะเรียบร้อย แล้วก็ก้าวลงจากรถอย่างสง่าผ่าเผย <laughs> พับเก็บ อี เอ ใช้แรงนิดหนึ่งนะครับ ตากล้องของเราน่าจะหิวข้าวนะครับ จอดรถปุ๊บ วิ่งหนีหายไปเลยเลยก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากสำหรับน้องตูที่โชว์รูมโตโยต้าโชคดีอำเภอเดชอุดมนะครับเออต้องขอบคุณไปถึง จี เอ็ม เลยนะครับ อันที่จริงนะ ที่เอื้อเฟื้อรถทดลองนะครับ พร้อมกับสถานที่ในการถ่ายทำต่างๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะขออนุญาตปิดคลิปไปมุมนี้ตรงนี้จุดนี้ตอนนี้เลยละกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ถ่ายรูปปกก่อน